ก็ช่วงนี้นะครับ อากาศช่างร้อนร้อนนะครับ ร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา ดูสภาพอากาศกันนะครับ ว่าทั่วโลกเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ให้ผู้ชมได้เข้ามาดู นะครับ แล้วก็จะอธิบายว่าทำไม ประเทศไทยช่วงนี้ถึงร้อนมากๆนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับผมมันเกิดขึ้นจากอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ด้วยนะครับผม ผมจะอ้างอิงจากแผนที่โลกนะครับผมแล้วก็ สภาพอากาศนะครับ อุณหภูมิทั่วโลกทุกประเทศเลย นะครับ ว่าสาเหตุมันจากอะไรนะครับทำไมประเทศไทยถึงร้อนมากนักหนานะครับ ก็ แตะ 40 กว่าองศานะครับ บางจังหวัดนี่เกือบจะ40 49 นะครับ เกือบจะแตะ 50 อยู่แล้วนะครับปลอดแทบแตกนะครับ ช่วงนี้ทำไมอากาศถึงร้อนมากมายร้อนนักหนานะครับ มันก็มี มาจากหลายปัจจัยนะครับ แล้วก็หลายสาเหตุนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะโฟกัสมาที่ประเทศไทยก่อนนะครับ ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเราก็อยู่ที่สูงสุดนะ โดยส่วนใหญ่โดยรวมทุกจังหวัดจะอยู่ที่ 39 องศานะครับผม 38 39 องศานะครับ ซึ่งอาจจะมีบางจังหวัดแตะ นะครับไปที่ 40 องศา นะครับ บางอำเภอ นะครับ แตะไปที่ 40 องศา แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 39 นะครับ 39 องศา เริ่มจาก ที่ที่ผมอยู่ก่อนนะครับ จังหวัดลพบุรี ผมอยู่อำเภอท่าหลวงนะครับ บ้านที่ผมอยู่นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ 39 องศาเซลเซียสนะครับ อำเภอท่าหลวงนะครับ จังหวัดลพบุรี นะตอนนี้นะครับ ประจำวันที่ 27 เมษายน 2567 ในแถบนี้นะครับ เขาก็จะ ทำเป็นสีว่า อุณหภูมิระดับสีนะครับผมก็จะแยก ไปตามค่าสีต่างๆ ถ้าสีน้ำเงินนะครับ อุณหภูมิจะติดลบ ถ้าสีฟ้าก็จะอุณหภูมิหนาว สีเขียวก็จะอุณหภูมิอยู่ที่ 10 ถึง 20 องศานะครับ 20 องศาขึ้นไปก็จะประมาณสีเขียว อ่อนนะครับ 30 องศาขึ้นไปก็จะประมาณสีส้มนะครับ แล้วก็ ถ้า 35 องศาขึ้นไปก็จะเป็นสีแดงก็คืออากาศจะร้อนมากๆ ให้พูดเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเป็นสีส้มคือร้อนปานกลางนะครับ ร้อนปานกลางก็คือแบบอุณหภูมิที่เราพอทนได้ แต่ถ้าเป็นสีแดงนะครับ มากกว่า 35 องศาก็จะร้อนมาก ก็คืออันนี้คือร้อนมาก ร้อนตับแตกเลยนะครับ อุณหภูมิร่างกายเราก็แบบแทบจะทนกันไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ อาจจะเป็นฮีทสโตรกได้ นะครับ ร้อนมากๆ หรือทำให้ หยุดหายใจนะครับผม แล้วก็ตายได้ ซึ่งช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่ามีคนตายจากอากาศร้อนมากๆ มากกว่า 10 คนแล้วนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ อากาศร้อน สีแดงนะครับ ร้อนมากๆ อุณหภูมิตอนนี้ ที่เห็นเป็น เส้นๆนะครับ เหมือนเป็นทิศทางนี่คือเป็น ทิศทางลม ทิศทางลมก็คืออธิบายได้ถึงว่าลมร้อนนะครับ ลมร้อนจะมุ่งสู่ทาง ทิศตะวัน ออกนะครับ เฉียงเหนือนะครับ ทิศทางลมนะฮะ มาทางฝั่งนี้ไปทางฝั่งอีสานเนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะออกไปทางลาว นะครับ แล้วก็ เวียดนาม นะครับ ก็คือเป็นทิศทางลมนะครับ ทิศทางลม แล้วก็ปริมาณฝน ตอนนี้ไม่มีนะครับ อากาศร้อนอย่างนี้ฝน จะตกได้ยังไงนะครับ แต่โอกาสฝนตกก็เกิดขึ้นได้นะครับผมถ้าร้อนจัดๆนะครับ ฝนดับร้อนนั่นแหละนะฮะ ทิศทางลม ทิศทางลมนะครับผม นะฮะ ไปทางอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ ปริมาณเมฆนะฮะ ปริมาณเมฆ นี่ ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ สำหรับภาคกลางนะ ส่วนภาคอีสานก็จะเยอะหน่อยนะปริมาณเมฆ ความชื้นนะครับ ความกดอากาศ ความชื้น ความชื้น สีเขียวนี่คือจะชื้นมากนะครับ ยิ่งสีฟ้านี่คือแบบ ชื้นมากนะฮะ ชื้นมาก สีเขียวก็คือแบบปานกลางปานกลางหน่อย ส่วนใหญ่อากาศชื้นจะอยู่ในที่ราบลุ่มนะครับ ที่อากาศอบอุ่น หรือว่าใกล้แบบพวก ตาม ถิ่นที่มีป่าไม้เยอะหรือใกล้กับแหล่งน้ำนะครับ ทัศนวิสัยการมองเห็นนะครับ มีหมอกมีอะไรไหม ความกดอากาศ ระดับทะเล คุณภาพอากาศ นะครับ ก็จะบอกว่าสิ่งที่ผมอยู่เนี่ยมี สารมลพิษ ปฐมภูมิ PM 2.5 ระดับที่เท่าไหร่ ของผมก็อยู่ที่ระดับ 76 นะครับผม เรามาดูกรุงเทพกันนะฮะ กรุงเทพก็เยอะนะครับ 70 80 กว่า นะฮะ 69 โอเคก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเท่าไหร่นะฮะโอ้แต่สระบุรีตอนนี้หนักเลยนะฮะสระบุรี ค่า AQI นะฮะก็แย่นะครับ94สภาพอากาศแย่นะครับไม่ดีแถมยังร้อนอีก สระบุรี อุดรนะฮะ อีสานนะฮะ หนองบัวลำพู แย่นะครับ130อยู่กันได้ยังไงครับเนี่ย อากาศก็เป็นพิษฝุ่นก็เป็นพิษนะครับอากาศก็ร้อนร้อนนะ แย่มากนะตอนนี้ แถว อีสานนะ หนองบัวลำพู ดอนนะฮะ แย่เลยนะฮะ อากาศ ฝุ่นอากาศก็ร้อน แถมยังฝุ่น PM 2.5 ก็มากอีก เรามาดูต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะครับ ต่างประเทศก็อุณหภูมิที่ร้อน เหมือนประเทศเราก็ แน่นอนนะพม่าลาวเวียดนาม เขมรกัมพูชานะ ประเทศข้างเคียงเราก็จะร้อนหมด นี่รวมถึงอินเดียด้วยนะครับอินเดียก็ร้อนมากเหมือนกัน ปกติอินเดียก็จะร้อนเหมือนเราแล้วครับ อุณหภูมิ ประเทศอินเดียกับอุณหภูมิประเทศ เราบ้านเราก็ร้อนพอๆกันนะ อุณหภูมิบ้านเราเป็นไงอินเดียก็เป็นอย่างนั้นนะอุณหภูมิเหมือนกัน เนี่ย ไม่ต่างกันนะ38 39นะฮะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่37 38 39นะครับแต่ของเขายังดีหน่อยเพราะว่า ไม่มีอำเภอไหนไม่มีจังหวัดไหนแตะ40องศาเลยนะครับแต่ว่า จังหวัดเราก็มีแต่40องศาอยู่หลายที่นะครับหลายอำเภอ นี่ ท่าไม้ฮะท่าม่วง กรุงเทพ สุพรรณเนี่ย40นะฮะสุพรรณ บางปลาม้าก็40 40นี่ถือว่าร้อนมากแล้วนะครับ อยู่กันแทบไม่ได้นะครับขับมอไซค์นี่ตัวแทบไหม้ นะครับต้องขับรถอยู่ในรถอย่างเดียวอะห้ามออกไปข้างนอกเลยอยู่แต่บ้านเนี้ย คน อากาศร้อนอย่างนี้ปกติคนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากออกข้างนอกอยู่แล้วนะ ถัดมาจากอินเดียนะครับ มาตะวันออกกลาง ซูดานนะฮะ ซาดไนเจอร์ ไอ้พวกนี้มันอากาศมันร้อนอยู่แล้วนะครับ ประเทศก็มีแต่ทะเลทราย นะครับลงมาล่างๆก็จะดีหน่อยนะครับผม พวกไอ้แซมเบียแองโกลา เนี่ยมาดากัสการ์ก็ถือว่าโอเคนะอุณหภูมิ20กว่าองศา26 27พอแถวนี้ก็30นะครับ33 32ก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้ร้อนมาก ถือว่าอุณหภูมิปานกลาง แต่ว่าแถวแถวแถบบนนี่แคมารูน ร้อนมาก พวกนี้ ตะวันออกกลาง นี่ แบกแดดนะฮะอิรักอิหร่าน พวกนี้มันร้อนอยู่แล้วนะร้อนมากๆ เฮ้ยแต่อุณหภูมิเขาก็ดีกว่าประเทศเรานะครับ36 36องศานะซึ่งของเรานี่แตะ38 39แล้ว เหลือเชื่อนะครับว่าประเทศเราร้อนกว่าแบกแดดได้ไง ปกติแบกแดดนี่เขาจะร้อนกว่าเรามากนะเดี๋ยวนี้เขาอุณหภูมิเขา ไม่ร้อน เหมือนสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวนี้แบกแดดเขาอุณหภูมิ ร้อนน้อยกว่าเราละเป็นไปได้ยังไง เราร้อนอากาศบ้านเมืองไทยร้อนกว่าแบกแดดที่ดูแล้วกันนะ เออ นะนี่อิสราเอลกาซานะฮะ อุณหภูมิ สบายอากาศเย็นอบอุ่นนะฮะ25องศา26องศา อากาศดีๆนะครับไม่น่าเชื่ออิสราเอล อิสราเอล ดามัสกัส27องศา เยรูซาเล็ม นะครับ ไคโร โอ้ อิจฉาพวกที่ประเทศทาง ยุโรปมากเลยนะอากาศดีๆนะน่าไปอยู่นะ อุณหภูมิ โอ้โหหนาวมากเลยนะ5องศา3องศาโอ้โหหนาวมาก หน้าหนาวบ้านเรานี่แค่19องศา20องศานี่ช่วง สิ้นปีนี้ ยังแบบใส่เสื้อกันหนาว อะไร สองสามตัวเอ้ยใส่เสื้อกันหนาวหนึ่งตัวสองตัวนะ หนาวแบบ มากๆนะประเทศเขา นี่2-3องศานี่หนาวอยู่กับเราเยอะ <laughs> บ้านเรานี่แค่19 20องศาถือว่าหนาวมากนะตัวสั่น ยุโรปเขานี่โอ้โห2-3องศา5องศา บางที่ติดลบนะฮะ โอ้อากาศดีนะ เย็นสบายดี ฝรั่ง เขาก็ชินแต่อากาศเย็นๆนะครับ พอมาบ้านเราเขาก็ร้อน แค่ อากาศ 30 องศา 31 32 นี่เขาถือว่าร้อนมากแล้วนะสำหรับฝรั่งนะเขาก็อยู่ไม่ได้แล้วนะ แค่ 31 32 องศาเนี่ย สำหรับเขาแล้วถือว่าร้อนมากนะครับ แต่นี่โหแตะไป 39 องศา 40 องศานี่ไม่ไหวฮะ สำหรับฝรั่งนี่แค่ 30 31 32 นี่ถือว่าร้อนมากนะ รัสเซีย จีนก็ไม่ร้อนมาก อากาศกำลังอบอุ่นนะครับ 26 27 องศานะครับ บางที่ก็ 25 อากาศเขาดีเนาะ ประเทศจีน อบอุ่นนะครับ ไม่ร้อนมากเกินไป อุณหภูมิแอร์ผมพูดง่ายๆอุณหภูมิติดแอร์ 26 27 องศา สบายนะครับ อิจฉาต่างประเทศจังเลยนะ ที่เขาอุณหภูมิไม่ร้อนเหมือนประเทศเรา ขนาดประเทศอัฟกานิสถานยังสบายยังเย็นๆอยู่เลย ดีจังเลยฮะ โอ้โห อเมริกา อเมริกา อเมริกานี่ถือว่ายังอากาศยังไม่ได้ดีเท่ายุโรปนะ อากาศยุโรปดีกว่านะ เย็นกว่า อเมริกา ก็ถือว่าเย็นนะฮะ ต่ำกว่า 20 องศานี่ก็ถือว่าเย็นมากนะ หนาวมากนะ ยิ่งรัฐโคโลราโดนี่ติดลบเลยนะ อันนี้หิมะน่าจะตกแล้วนะครับ เนี่ยสีฟ้าเนี่ยหิมะตก โซนไหนที่เป็นสีฟ้าเนี่ย คือหิมะตกนะครับ หิมะคุมหิมะตก สีเขียวๆเนี่ยก็คืออากาศหนาวปกตินะครับ แต่ไม่มีหิมะ โห แม่งแคนาดา แคนาดานี่ เป็นประเทศที่มีแต่หิมะนะส่วนใหญ่ เพราะว่าประเทศมันหนาวมาก ติดกับทาง ขั้วโลกเหนือนะครับ ประเทศมัน แถวแอนตาร์กติกาอะไรประมาณนั้น ก็จะหนาวมาก ส่วนใหญ่ประเทศมันจะ มีแต่หน้าหนาวเนาะ แคนาดามันอากาศมันหนาวอยู่แล้ว ไม่ค่อยร้อนประเทศมันนะ มีแต่หิมะ มีแต่ฝน มีแต่อากาศมันก็จะประมาณ ฝน หนาว หนาว ฝน นะฮะ ประมาณนี้ ร้อนไม่ค่อยมี นะ อเมริกาก็มีร้อนบ้างนะครับ แต่ว่านานๆทีจะร้อน ส่วนใหญ่ก็จะอบอุ่น อากาศเย็นๆ สบายๆ มีหนาวบ้าง บางรัฐนะฮะ ตัดกลับมาประเทศไทย โอ้โห ดูดิ อินเดีย พม่า ไทย ลาว เวียดนาม ร้อน แล้วดูดิ เหมือนแบบ ไฟไหม้อะ แดงแถเลย ร้อนจัดๆนะครับร้อนมากๆเป็นสีแดงเลย มาดูมาเลเซียนะครับ เพื่อนบ้าน ทางใต้ของเรานะ มาเลเซียสิงคโปร์กัวลาลัมเปอร์ฟิลิปปินส์ ก็ไม่ร้อนเหมือนบ้านเราโอ้ร้อนเหมือนกันนะครับ28 27ร้อนเหมือนกัน แต่ทำไมทางมาเลเซียสิงคโปร์ทำไมเขาไม่ร้อนเหมือนเราเอ่ย อ๋อเพราะว่าลม ไอร้อนนะครับไอร้อนมันอยู่ที่โซนกลาง โซนกลางส่วนใหญ่นะครับ ประเทศที่ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ แถบหมายถึงว่าแถบกลางนะ ของถ้าอิงจากแผนที่โลกอะ ประเทศที่ร้อนเนี่ยจะส่วนใหญ่จะอยู่แถบกลาง แถบกลางของโลกอะ ถ้าอยู่ข้างใต้ทางใต้ไม่ได้กึ่งกลางโลกก็จะโชคดีหน่อย ถ้าอยู่ในประเทศที่อยู่ในกึ่งกลางโลกนะครับ ก็จะร้อน อันนี้แถบเอเชียนะพูดถึงแถบเอเชียนะ ประเทศไทยเราก็โชคร้ายนะร้อน ร้อนมากๆเลย เดี๋ยว อุณหภูมิแดงแจ๋เลยนะเหมือนมีคนเอาไม้ขีดไฟมาเผาอะ มาเผาประเทศแล้วก็แบบ เนี่ยตรงเนี้ยแถบร้อนหมดเลยเหมือนโดนไฟไหม้ <laughs> โอ้ร้อนมากๆนะครับไม่ไหว โอเคก็จะประมาณนี้ อธิบายนะครับว่าทำไมอากาศช่วงนี้บ้านเราถึงร้อนนะครับผม เนี่ย ทิศทางลมนะครับไอร้อน ร้อนมากๆเลย เรามาดูญี่ปุ่นกันดีกว่านะครับญี่ปุ่น แถบไต้หวัน เกาหลี ญี่ปุ่น นะครับสบายนะครับอากาศ20กว่าองศา โอ้อิจฉานะครับอิจฉาต่างประเทศมากเลยนะทำไมเขาอากาศเขาดีดีนะครับ อากาศเย็นสบายเผลอๆฝนตกด้วยนะครับ นะครับ <laughs> โอเคอากาศช่วงนี้ก็บ้านเราร้อนๆนะต้อง ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ อย่าออก ที่แจ้งบ่อยนะครับ กินน้ำเยอะๆนะครับ พยายามทำให้ตัวเองพยายามทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับไม่ร้อนมากเกินไป โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ